สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องสามปีอีสานครับ ช่องที่พาพี่น้องไปเบิ่งวิถีชีวิต การหาอยู่หากิน แล้วก็อาหารอีสานแซ่บๆ ครับผม มื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับผม ในช่วงมอสิเที่ยงครับพี่น้อง กินข้าวงายพี่น้อง มื้อนี้ในช่วงกินข้าวงายครับ มื้อนี้ก็มีเมนูมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าครับผม บ่พลาดเช่นเดิมครับผม มีเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่น้องคือเก่าครับ มื้อนี้ได้เมนูตำกุ้งสดพี่น้อง กับไก่พี่น้อง ไก่ย่าง ไก่ย่างครับ ไก่ย่าง แกล้มแคบหมู แกล้มส้มผักก็มีพี่น้อง ส้มผักก็มีพี่น้อง ไข่นะครับ แซ่บๆ นำกัน กินข้าวยามเที่ยงพี่น้อง กินข้าวงายยามเที่ยง มื้อนี้สิแดดออกครับ มื้อนี้แดดออกครับ กินข้าวเที่ยงนำกัน มาพี่น้องมา บ่หลายอย่าห่าง ใส่กับข้าวเหนียวบ่พี่น้องเนาะ มาครับมา โอ้ย นี่มันข้าวเหนียว เอามาไว้ทางพี้ซะ มันบ่ถนัด มาพี่น้องมา กินนำกันครับผม ยามเที่ยง กินข้าวเที่ยงนำกัน พี่น้องมา โอ้ย ปลากระถินโฮยพร้อมพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลาย นี่เอาโลดครับ กุ้งตัวใหญ่โลด มาพี่น้องมา กินนำกัน โอ้ แซ่บพี่น้อง โฮยปลากระถินอย่างดีเลยพี่น้อง โฮยปลากระถินอย่างดี พี่น้องมา ไก่ ไข่ ขอ เอาไปพี่น้อง ฉีกเลยพี่น้องมา ฉีกเลย ขนาดนี้พี่น้องเนาะ ฉีกเลย แซ่บพี่น้อง เอ้ย กินกันพี่น้องมา กินกันครับ กินข้าวงายนำกัน มา มา นี่ ส้มผักพี่น้อง ส้มผัก ส้มผัก ใส่เข้าไปลูกโดด แม่งกะย่างมันง่ายพี่น้อง ของง่าย กินของง่ายนำกัน มันฮ้อนคักพี่น้อง ฝนบ่ตกก็ฮ้อนคักจังวะ พี่น้องมา พร้อมกัน กุ้งตัวใหญ่เนี่ย มา กุ้งตัวใหญ่ เดี๋ยวมา ไม่ฮอดตัวกวนพี่น้อง <laughs> ครับ ส้มผัก ไข่พี่น้อง ข้าวไข่ มาครับ มา พร้อมกัน โอ้ ยกคำใหญ่มา แซ่บครับ ขาดบ่ได้พี่น้อง ตำบักหุ่งนี่ขาดบ่ได้เลย เป็นอาหารที่กินน่ะบ่จักเบื่อจักหน่าย กินได้ยาม กินได้ตลอด คุยคำใหญ่ๆ เบิ่ง เออ มา ไก่คือปิ้งไก่ เออ ครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมา เอากันครับ คำใหญ่ๆ นำกัน โฮยผักกระถินพร้อมเลยพี่น้อง โฮยผักกระถินพร้อม พู้นนะ โอ้ย กุ้งตัวใหญ่พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่เนี่ย พี่น้องมา โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย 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 พี่น้องมา ไก่ โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนคัก ฮ้อนคัก เผ็ดส่วงสะใจครับบัดนี้ สะใจเลย ส้มผักพี่น้อง ลูกโดด เด็ดครับพี่น้อง เด็ดครับ เด็ดครับ เอ้า กุ้งตัวใหญ่พี่น้อง เอาไป ตำกุ้ง โอ้ ส่วงไปพี่น้อง ไปละเนาะ สดๆ ฮ้อนๆ เนาะ ใหม่ๆ พี่น้อง โอ้ ฮ้อนคักเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคัก ฮ้อนคัก ไก่ย่างพี่น้อง โอ้ย ของคู่กัน ส้มตำไก่ย่าง ของคู่กันพี่น้อง ขาดกันบ่ได้ กินไก่ซื่อก็บ่แซ่บ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ เหงื่อแตกพี่น้องเอ้ย <laughs> ไก่ย่าง อ๋อ นั่นๆๆ พี่น้อง นั่นๆๆ โอ้ย เผ็ดจ้ะ บ่ได้บ่วงมาซดน้ำพี่น้อง เริ่มมาบ่วงมาซดน้ำ ครับ โอ้ย นี่ครับ กุ้ง นี่ จ้ำน้ำพี่น้อง นี่ โอ้ย แซ่บหลาย จ้ำน้ำจักหน่อยพี่น้อง นี่ มา โอ้เริ่มเหงื่อแตกแล้วพี่น้อง <laughs> เหงื่อแตกแล้ว เริ่มแตกแล้ว พี่น้องเอ้ย เผ็ดบ่เดี๋ยว เอาบ่วงมาซด นี่ จ้ำน้ำ ขออภัยพี่น้องนะครับ โอ้ย ห่ออะไรบ้าง เหงื่อแตก เหงื่อแตกพี่น้องเอ้ย ส่วง แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งส่วง นะครับ เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง กุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ นะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ นี่ ใส่กับน้ำมันลงไป นี่พี่น้อง มาพี่น้องมา จ้ำน้ำพี่น้อง จ้ำน้ำ เอ๊ะ โอ้ เหงื่อแตกใช่ไหมน้อง เหงื่อแตกเด้ ครับ โอ้ย แซ่บหลาย ส่วงพี่น้อง ส่วง เมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งครับพี่น้อง ตำกุ้งสดครับพี่น้อง แกล้มกับไก่ย่างนะครับ ส้มผักนะครับ ผักสะบปีลูกโดดใส่กันเข้าไปครับผม กินข้าวเที่ยงนำกันครับ ยามแลงๆ โอ้ ยามบ่ายๆ พี่น้อง ยามสวยๆ นะ ยามสิงายเนาะ เที่ยงมอสิบ่ายครับพี่น้อง ผมก็หลง <laughs> นะครับ แซ่บ เป็นเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งพี่น้อง ก่อนจากกันนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งนะครับเด้อพี่น้อง ส่วนผู้ใดกดแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ ผมลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ